ค่ะ
ค่ะ
16หรือเปล่าประมาณนั้นค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็
20
สนุกสนานค่ะ มีแห่เทียนกลางพรรษา แล้วก็
มันตีชมพู่อีกอะ
ค่ะ
มีชมพู่ไปอีกอะ
คุณจุนเป็น
อ๋อ
อ๋อเป็น
เจ้าภาพใหญ่เรื่องการแสดงค่ะ
อ๋อ
ค่ะบางทีก็กลุ่มของพี่แมวมาตอนนี้กำลังถามอยู่ แล้วก็ลูกศิษย์ครูยดาค่ะ ก็จะมาร่วมกันแสดงร่วมกันปีนี้ด้วยค่ะ
อืม
กลุ่มน้องๆที่เติบโตกันไปแล้วทำงานอย่างอื่นแล้วก็คิดถึงครูอาจารย์ก็จะมาแสดงร่วมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วันที่เท่าไหร่
เดี๋ยวจะลงไปในเพจวัดค่ะ เดี๋ยวคอยติดตามได้เลยค่ะ 20 September
20 September
ที่ Alkmaar ค่ะ ที่ Alkmaar ค่ะ ค่ะ
แล้วบอกกฐินวันไหนเนี่ย
ค่ะ
September
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
รู้
ขอบคุณค่ะ
ครับ <coughs> มานับดูพี่ยดาเสียไปเมื่อปี20หรือ19
จำไม่ได้
โควิดนะครับเนาะ อย่างน้อยก็6 ปีแล้ว
เร็วนะ
ใช่เร็วมาก
แป๊บเดียวเร็วมากเสาร์